คุณเคยยืนอยู่ในความเงียบงันหรือไม่ แล้วสงสัยว่าทำไม ผู้ชายบางคนถึงสามารถจุดประกายความปรารถนาในตัวผู้หญิง ได้เพียงแค่สบตาหรือด้วยความเงียบงัน ในขณะที่คนอื่นๆ แม้จะมีความตั้งใจดีที่สุด กลับต้องติดอยู่ในโซนเพื่อนตลอดไป บางทีคุณอาจเป็นผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่แสนดี เอาใจใส่ และคอยมอบดอกไม้ให้ เป็นคนที่รับฟังทุกเรื่องราวของเธอ โดยไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทน คุณมอบความจริงใจและความเคารพ คุณเชื่อว่าความดีของคุณจะได้รับการตอบแทนด้วยความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ด้วยเปลวไฟแห่งความปรารถนาที่คุณโหยหา คุณได้ทำทุกอย่างที่สังคม ภาพยนตร์ และคำแนะนำทั่วไปบอกให้คุณทำ คุณคือผลผลิตที่สมบูรณ์แบบของการอบรมสั่งสอนอย่างดี แต่ความเชื่อมโยงทางเพศนั้น กระแสไฟฟ้าที่ปฏิเสธไม่ได้นั้น กลับหลีกเลี่ยงคุณอยู่เสมอ เปลวไฟแห่งความปรารถนาดับมอดลง ก่อนที่มันจะทันได้ลุกโชน คุณพบว่าตัวเองกลายเป็นคนที่มองไม่เห็น คำพูดของคุณถูกได้ยิน แต่ไม่ถูกรู้สึก การมีอยู่ของคุณถูกยอมรับ แต่ไม่เป็นที่ปรารถนา นั่นคือความจริงที่โหดร้ายและน่าสับสนที่ผู้ชายจำนวนนับไม่ถ้วนต้องเผชิญ พวกเขาอยู่ในความขัดแย้ง ยิ่งพยายามที่จะเป็นแบบอย่างของแฟนหนุ่มที่สมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งกลายเป็นคนที่มองไม่เห็นในสายตาของผู้หญิงที่พวกเขาปรารถนามากเท่านั้น พวกเขาเชื่อว่าความปรารถนาเป็นสิ่งที่สามารถร้องขอ อ่อนวอน หรือได้รับมาด้วยความอดทนและความดีอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่ความจริง ความจริงที่ดิบเถื่อนและเป็นธรรมชาติกว่านั้นมาก ก็คือความปรารถนานั้นไม่ได้ถูกมอบให้ แต่มันถูกปลุกขึ้น มันไม่ได้ถูกร้องขอ แต่มันถูกยั่วยุ มันไม่ได้เกิดจากเหตุผล แต่มันถูกจุดประกายจากส่วนลึกของจิตไร้สำนึกของผู้หญิง หากคุณได้อ่านมาถึงบรรทัดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะส่วนลึกในตัวคุณสัมผัสได้ถึงความจริงว่ามีรหัสลับซ่อนอยู่ ความจริงอันน่าอึดอัดใจที่คำแนะนำโรแมนติกกลวงๆ หรือหนังสือพัฒนาตนเองผิวเผินไม่เคยเข้าถึง นี่คือดินแดนแห่งจิตวิทยาเชิงลึก ที่ซึ่งกฎเกณฑ์ทั่วไปใช้ไม่ได้ผล ความปรารถนาทางเพศ เปลวไฟดั้งเดิมนั้นไม่ได้ถูกกระตุ้นจากสิ่งที่คุณพูด ไม่ใช่จากคำชมที่ไร้วิญญาณ และยิ่งไม่ใช่จากการยอมจำนนอย่างเชื่อฟัง มันถูกกระตุ้นจากการมีอยู่ของคุณ การควบคุมของคุณ ความลึกลับของคุณ และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถของคุณในการปลุกเร้าอารมณ์ ที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถเรียกชื่อได้ แต่กลับปรารถนาอย่างสุดซึ้ง การเดินทางนี้มีเป้าหมายสองอย่างที่แยกจากกันไม่ได้ คือการปลุกเร้าความปรารถนาอย่างสูงสุดในตัวผู้หญิงที่คุณปรารถนา และการบรรลุซึ่งการเป็นนายของตนเอง การเดินทางเพื่อตระหนักรู้ในตนเอง อย่างหนึ่งเป็นภาพสะท้อนของอีกอย่างหนึ่ง คุณไม่สามารถมีอย่างหนึ่งได้โดยปราศจากอีกอย่างหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ให้ผมเล่าเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งชื่อเอเลียสให้คุณฟัง เอเลียสไม่ใช่คนที่หล่อที่สุดในห้อง ทรัพย์สินของเขาได้มากมาย และเขาก็ไม่ได้มีรูปร่างเหมือนเทพเจ้ากรีก อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงที่ยากจะเข้าถึงที่สุด ทั้งฉลาด สวยงาม และดูเหมือนจะอยู่ไกลเกินเอื้อม กลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ควบคุมไม่ได้ต่อเขา คืนหนึ่งที่งานแสดงศิลปะ เอเลียสยืนอยู่ข้างๆชายอีกคนชื่อเดวิด ทั้งคู่ต่างจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออิราเบลล่า นักวิจารณ์ศิลปะชื่อดังที่มีท่าทีเย็นชาและสติปัญญาเฉียบแหลม เดวิดชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จและดูดี เข้าหาก่อน เขาเริ่มพูดถึงความสำเร็จของตัวเอง ถึงผลงานศิลปะที่เขาครอบครอง เขาชื่นชมความรู้ของเธออย่างเปิดเผย อิราเบลล่าพยักหน้าอย่างสุภาพ แต่สายตาของเธอกลับลอยไปที่อื่น ขาดสมาธิ การสนทนาของพวกเขาเหมือนกับการสัมภาษณ์งาน หลังจากเดวิดจากไป เอเลียสเพียงแค่เดินเข้าไปใกล้ๆ อย่างเงียบๆ ยืนข้างอิราเบลล่าและมองภาพวาดเดียวกันกับที่เธอกำลังดูอยู่ เขาเงียบไปเกือบหนึ่งนาที ความเงียบนั้นไม่ได้น่าอึดอัด มันเต็มไปด้วยน้ำหนัก ในที่สุดเขาไม่ได้มองเธอ แต่พูดเบาๆ พอให้เธอได้ยิน ภาพนี้ช่างเสแสร้ง มันกรีดร้องถึงความเจ็บปวด แต่กลับถูกเคลือบด้วยสีที่สมบูรณ์แบบเกินไป อิราเบลล่าชะงักไปครู่หนึ่ง เธอหันมามองเอเลียสเป็นครั้งแรก ด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริง เขาไม่ได้พูดถึงเธอ ไม่ได้ชมเธอ เขาได้พูดถึงความคิดที่ตัวเธอเองก็กำลังรู้สึกอยู่ แต่ยังไม่ได้เอ่ยออกมาเป็นคำพูด เขาได้เชื่อมต่อกับเธอในระดับที่ลึกกว่า เอเลียสได้ฝึกฝนศิลปะแห่งการสังเกต เขาไม่เพียงแค่ฟังเรื่องราวที่คนเล่าด้วยปาก เขาอ่านเรื่องราวที่จิตวิญญาณของพวกเขากำลังกรีดร้องในความเงียบ เขามองเห็นหน้ากากหรือบุคลิกภาพที่พวกเขาแสดงออกสู่โลก และด้วยสัญชาตญาณเขาสัมผัสได้ถึงด้านมืดที่พวกเขาพยายามปกปิด เมื่อถูกถามถึงเคล็ดลับ เอเลียสยิ้มและพูดว่า ผมไม่ได้พยายามทำให้พวกเขาชอบผม ผมพยายามสร้างการสั่นสะเทือนในที่ที่แม้แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าความปรารถนาสามารถดำรงอยู่ได้ ผมไม่ได้มองหาการยอมรับจากหน้ากากของพวกเขา ผมมองหาการยอมจำนนจากจิตไร้สำนึกของพวกเขา เอเลียสไม่ได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการเย้ายวนจากโซเชียลมีเดีย เขาศึกษาคาร์ล ยุงไม่ใช่แค่เพื่อเข้าใจต้นแบบต่างๆ แต่เพื่อจับตรรกะแห่งอำนาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เขาดำดิ่งลงไปในมุมที่มืดมนที่สุดในงานเขียนของยุง ที่ซึ่งความจริงอันเปลือยเปล่าเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ถูกเปิดเผยอย่างไม่ปราณี เขาเข้าใจว่าการจะจุดไฟในตัวผู้อื่นได้นั้น ก่อนอื่นเขาต้องเป็นนายของไฟในตัวเองเสียก่อน การเดินทางของเขาไม่ใช่เพื่อพิชิตผู้หญิง แต่เป็นการเดินทางเพื่อพิชิตตนเอง ความปรารถนาของพวกเธอเป็นเพียงผลพลอยได้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และถ้าคุณเรียนรู้ที่จะมองเห็นสถานที่เหล่านี้ สัมผัสมันและใช้มันด้วยความเชี่ยวชาญของนักกลยุทธ์ คุณจะไม่ต้องอ้อนวอนขอความปรารถนาอีกต่อไป เพราะเธอเองจะเป็นผู้ที่แสวงหาสัมผัสของคุณ ผู้ที่โหยหาความใกล้ชิดของคุณ ผู้ที่ไม่สามารถลืมคุณได้ แม้ว่าเธอจะพยายามก็ตาม นี่คือสองเสาหลักแรกเป็นรากฐานในการสร้างตัวตนของคุณ การเปลี่ยนแปลงจากภายในก่อนที่จะแสดงออกสู่ภายนอก เสาหลักที่หนึ่งความลึกลับและความคลุมเครือ หลักการสำคัญคือ การคาดเดาได้เป็นศัตรูของความหลงไหล ผู้ชายที่คาดเดาได้ง่าย เปรียบเสมือนดินแดนที่ราบเรียบและสว่างไสว ทุกอย่างชัดเจน ปลอดภัย แต่ไม่มีอะไรให้ค้นหา ในทางกลับกัน ผู้ชายที่น่าดึงดูด เปรียบเสมือนเทือกเขาที่สง่างาม มีหุบเขาลึกและยอกเขาที่ซ่อนตัวอยู่ในสายหมอก มีส่วนที่ชัดเจน แต่ส่วนที่ถูกบดบังต่างหากที่เชิญชวนให้สำรวจ ผู้ชายส่วนใหญ่ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง ด้วยการทำให้ตัวเองเป็นหนังสือที่เปิดอ่านได้ง่าย เป็นดินแดนที่ราบเรียบ พวกเขาทำเช่นนั้นด้วยความหวังที่จะสร้างความเชื่อมโยง แต่จริงๆ แล้ว พวกเขากำลังดับประกายความอยากรู้อยากเห็นทั้งหมดด้วยมือของตัวเอง ความแตกต่างนี้เห็นได้ชัดที่สุดในการปฏิสัมพันธ์ครั้งแรก เมื่อถูกถามเกี่ยวกับงาน ผู้ชายที่คาดเดาได้ง่าย จะตอบว่าเขาเป็นนักบัญชีคำตอบที่ปิดตาย ความจริงที่ตรงไปตรงมาแต่น่าเบื่อ ผู้ชายที่เชี่ยวชาญศิลปะนี้จะตอบแตกต่างออกไป เขาทำงานกับตัวเลข ค้นหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในงบดุล บางครั้งมันก็เหมือนการเป็นนักสืบ แต่มีความเสี่ยงน้อยกว่านิดหน่อย คำตอบนี้ไม่ได้โกหก แต่มันเปิดประตูสู่จินตนาการมากกว่าที่จะปิดมันลง มันสร้างม่านหมอกที่น่าดึงดูด ทางออกในมุมมองของคาร์ล ยุง คือการบ่มเพาะความลึกลับ ด้วยการยอมรับความซับซ้อนของตัวเอง คุณมีความคิด ความทะเยอทะยาน และแม้กระทั่งด้านมืดที่ไม่มีใครรู้ จงสบายใจกับมัน อย่ารีบร้อนที่จะเปิดเผยทั้งหมด นักจิตวิทยาพฤติกรรมถึงกับกล่าวว่า ระดับความน่าดึงดูดจะถึงจุดสูงสุด เมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกว่าพวกเขารู้จักอีกฝ่ายเพียงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ส่วนที่ลึกลับนั้น คือพื้นที่ให้จินตนาการ การฉายภาพ และความปรารถนาได้เกิดขึ้น เสาหลักที่สองอำนาจทางเพศที่เงียบงัน ในระดับดั้งเดิม ผู้หญิงจะถูกดึงดูดโดยความแข็งแรง การชี้นำ และความเป็นผู้นำ ผู้ชายส่วนใหญ่เพราะต้องการแสดงความเคารพจึงได้ละทิ้งอำนาจนี้ กลายเป็นคนเฉื่อยชาและขาดความเด็ดขาด พวกเขาสร้างสุญญากาศทางอำนาจ และไม่มีอะไรฆ่าความปรารถนาได้เร็วกว่าช่องว่างนั้น ทางออกในมุมมองของคาร์ล ยุง คือการปลุกต้นแบบแห่งราชาในตัวคุณ คาร์ล ยุงเมื่อพูดถึงพลังงานนี้ได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ผู้ใดที่ต้องการให้ผู้อื่นเชื่อฟัง ต้องรู้จักวิธีสั่งการ อำนาจนี้ไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่โอ้อวด แต่อยู่ที่การปรากฏตัว มันคือท่วงท่าที่มั่นคง คือสายตาที่มองตรงไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นไหว คือน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำและเชื่องช้า ลองนึกถึงช่วงเวลาสำคัญหลังอาหารค่ำที่ยอดเยี่ยม ความเงียบเกิดขึ้น และคำถามว่าเราจะไปไหนกันต่อดีลอยอยู่ในอากาศ คำถามนี้แม้จะสุภาพกลับเป็นการโยนความรับผิดชอบ มันผลักภาระการตัดสินใจไปให้ผู้หญิง ในทางกลับกันลองจินตนาการถึงผู้ชาย หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง มองเธอด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย และพูดว่า ผมรู้จักที่หนึ่งที่มีค็อกเทลอร่อยที่สุดในเมือง อยู่ห่างจากที่นี่แค่ไม่กี่ช่วงตึกเอง เขาไม่ได้ถาม เขาชี้นำ เขาสร้างประสบการณ์ เขารับผิดชอบต่อความคืบหน้าของค่ำคืนนั้น การกระทำนี้ไม่ใช่การเผด็จการ มันคือการที่คุณสร้างกรอบที่มั่นคงให้กับการปฏิสัมพันธ์ มันช่วยให้พลังงานของผู้หญิงสามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระภายในกรอบนั้น โดยไม่ต้องกังวลกับการสร้างมันขึ้นมาเอง ในจิตใต้สำนึก ข้อความที่ถูกส่งออกไปนั้นชัดเจนมาก เขาสามารถจัดการได้ เขาสามารถนำทางได้ ฉันสามารถรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายเมื่ออยู่กับเขา เมื่อคุณมีรากฐานแล้ว คุณก็เริ่มใช้มันในการปฏิสัมพันธ์ นี่คือศิลปะแห่งการสร้างและรักษาความตึงเครียด ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ของความปรารถนา เสาหลักที่ สาม การท้าทายและการยับยั้งชั่งใจ ความปรารถนาถูกหล่อเลี้ยงด้วยการไล่ล่า ด้วยสิ่งที่ได้มายาก ผู้ชายส่วนใหญ่เพราะสิ้นหวังที่จะเป็นที่ชื่นชอบ จึงได้ทำให้ตัวเองกลายเป็นรางวัลที่ได้มาง่ายดาย พวกเขาไม่เข้าใจว่าในจิตวิทยาแห่งอำนาจ แม้แต่ในความรัก คาร์ล ยุงได้เตือนว่าความเอื้อเฟื้อที่จัดการอย่างผิดพลาดจะนำไปสู่การดูถูก ลองพิจารณาสถานการณ์ที่คุ้นเคยเกี่ยวกับข้อความตอนเที่ยงคืน ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโซเฟีย ส่งข้อความหยอกล้อถึงชายคนหนึ่งชื่อจูเลียน ยังไม่นอนเหรอกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ผู้ชายที่ถูกควบคุมโดยความต้องการการยอมรับจากด้านมืด จะเรียบตอบกลับทันทีเพื่อคลายความตึงเครียดทั้งหมด แต่จูเลียนผู้ที่กำลังอยู่บนเส้นทางแห่งการเป็นนายของตนเอง เข้าใจว่าการยับยั้งชั่งใจไม่ใช่เกม แต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งภายใน เขาเห็นข้อความแต่เขาไม่ตอบ เขาปล่อยให้ความเงียบของเขาทำงาน เขาปล่อยให้จินตนาการของโซเฟียเติมเต็มช่องว่างนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เขาจึงตอบกลับว่า ได้อ่านข้อความของคุณก่อนนอน คุณมีความคิดที่อันตรายจริง ๆ การตอบสนองนี้มีความซับซ้อนอย่างร้ายกาจ มันแสดงให้เห็นว่าเขามีชีวิตเป็นของตัวเอง และไม่ได้พร้อมเสมอไป มันยอมรับคำหยอกล้อของเธอ แต่ไม่ยอมจำนนต่อมัน และมันยกระดับความตึงเครียด ด้วยการเรียกความคิดของเธอว่าอันตราย คำที่เต็มไปด้วยการกระตุ้น เขาได้ทำให้ตัวเองกลายเป็นความท้าทาย สิ่งที่เธอต้องพยายามมากขึ้นให้เพื่อได้มา เสาหลักที่ สี่ การฉายภาพในจินตนาการ การเชื่อมต่อทางเพศที่รุนแรงที่สุด เริ่มต้นในใจ ในจินตนาการที่ผู้หญิงไม่เคยยอมรับ ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของผู้ชาย คือการปฏิสัมพันธ์กับหน้ากาก หรือบุคลิกภาพที่ปลอดภัย ที่สังคมยอมรับของเธอเท่านั้น ลองจินตนาการถึงทนายความหญิงที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมักจะปรากฏตัวด้วยท่าทีที่เนียบ ควบคุมได้และมีเหตุผล นั่นคือหน้ากากของเธอ ผู้ชายส่วนใหญ่จะชื่นชมความฉลาดหรือความสำเร็จของเธอ นั่นคือพวกเขากำลังคุยกับหน้ากากนั้น แต่ผู้ชายอย่างเอเลียสจะทำแตกต่างออกไป ในระหว่างการสนทนา เขาอาจจะมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ และพูดว่า น่าสนใจจริงๆ คุณสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งรอบตัวคุณ แต่ผมสงสัยว่าตัวตนที่แท้จริงภายในกำแพงเหล่านั้นคือใครกัน คนคนนั้นเคยอยากจะทลายทุกอย่างแล้ววิ่งเท้าเปล่ากลางสายฝนบ้างไหม ประโยคนี้ไม่ได้โจมตีเธอ แต่มันทะลุผ่านชั้นของหน้ากาก มันพูดโดยตรงกับส่วนของจิตวิญญาณที่ถูกกดขี่ของเธอ ส่วนมืดที่ปรารถนาอิสรภาพและการไร้เหตุผล เขาไม่ได้ตัดสินมัน เขายอมรับและอยากรู้เกี่ยวกับมัน เขาให้การอนุญาตแก่เธอในชั่วขณะหนึ่งที่จะเป็นคนที่เธอแอบฝันถึง นี่ไม่ใช่คำจีบ นี่คือการเย้ายวนในระดับจิตวิญญาณ เขาได้กลายเป็นผืนผ้าใบ ให้เธอฉายภาพสะท้อนแห่งบุรุษเพศ ในอุดมคติของเธอเอง นี่คือขั้นตอนแห่งการเป็นนาย ที่ซึ่งคุณไม่เพียงแค่สร้างความปรารถนา แต่ยังคงรักษาและขยายมันออกไป พร้อมกับเผชิญหน้ากับคำถามสำคัญ เกี่ยวกับธรรมชาติของการกระทำของคุณ เสาหลักแห่งการคาดเดาไม่ได้ของรางวัล ความปรารถนาจะทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อรางวัลไม่สม่ำเสมอและไม่แน่นอน นักประสาทวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าวงจรโดปามีน เมื่อรางวัลไม่แน่นอน สมองจะหลั่งโดปามีนออกมามากขึ้นในช่วงที่รอคอย มากกว่าเมื่อได้รับรางวัลจริง ๆ ผู้ชายที่พร้อมเสมอ เปรียบเสมือนก๊อกน้ำที่ให้ความสนใจอย่างไม่สิ้นสุด มันเจือจางคุณค่าของตัวเอง หลังจากเดทที่ยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยความหลงใหลและการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง ผู้ชายที่คาดเดาได้ง่าย จะรีบส่งข้อความแสดงความคิดถึงในเช้าวันรุ่งขึ้นทันที เขาพยายามที่จะทำซ้ำประสบการณ์นั้น แต่การกระทำนั้นกลับลดคุณค่าของมันลง ผู้ชายที่เป็นนายของจังหวะนี้กลับเงียบ เขากลับไปทำงานกับความหลงใหลของเขา ความเงียบนี้สร้างช่องว่าง จิตใจของหญิงสาวเริ่มถูกครอบงำด้วยคำถาม เมื่อเขาติดต่อกลับมาอีกครั้งหลังจากหนึ่งหรือสองวัน ด้วยข้อความที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเช่น ในใจผมยังคงนึกถึงคืนนั้นอยู่เลย ต้องหาทางทำซ้ำอีกเร็วๆนี้ ผลกระทบจะรุนแรงขึ้นหลายเท่า เขาได้สร้างวงจรแห่งความตึงเครียดและการผ่อนคลาย จังหวะแห่งความปรารถนา เขาได้ทำให้ตัวเองกลายเป็นสารกระตุ้นโดปามีนที่ทรงพลัง ในพลวัตของจิตไร้สำนึก คาร์ล ยุงได้ชี้ให้เห็นว่า มนุษย์รักตามความสะดวกของพวกเขา แต่หวาดกลัวตามการตัดสินใจของคุณ ในที่นี้ความกลัวคือความไม่แน่นอนที่น่าตื่นเต้นของเธอ การเผชิญหน้ากับคำถาม การบงการ หรือการเป็นนาย เสียงภายในของคุณอาจถามว่า นี่คือการบงการหรือไม่ จงเผชิญหน้ากับมันอย่างตรงไปตรงมา การบงการที่เป็นอันตรายคือการหลอกลวง การบังคับ การพรากเจตจำนงของผู้อื่นเพื่อทำร้าย นั่นไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เรากำลังทำความเข้าใจและใช้พลวัตทางจิตวิทยาที่มีอยู่แล้ว ความแตกต่างคือ คุณกระทำด้วยการรับรู้เชิงกลยุทธ์ แทนที่จะถูกมันครอบงำอย่างมืดบอด ในมุมมองของคาร์ล ยุง นี่ไม่ใช่การบงการ แต่เป็นการตระหนักรู้ในตนเอง การเดินทางนี้ไม่ใช่การสวมหน้ากากใหม่เพื่อหลอกลวงผู้อื่น นี่คือการกล้าถอดหน้ากากของชายหนุ่มแสนดีที่อ่อนแอ เพื่อใช้ชีวิตตามธรรมชาติที่ทรงพลังและสมบูรณ์ของตนเอง ความน่าดึงดูดที่คุณสร้างขึ้น เป็นเพียงผลพลอยได้ตามธรรมชาติของการที่คุณกลายเป็นผู้ชายที่เป็นนายของตนเอง ตอนนี้คุณได้เดินทางมาถึงสุดทางแล้ว คุณได้เห็นแผนที่แล้ว ตอนนี้ถึงเวลาตัดสินใจ คุณต้องการสัมผัสกับการเชื่อมต่อทางเพศที่ลึกซึ้งและเร่าร้อนกว่านี้หรือไม่ คุณต้องการเป็นผู้ชายที่สามารถปลุกเปลวไฟที่คนอื่นไม่สามารถจินตนาการได้หรือไม่ คุณต้องการบรรลุซึ่งการเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเองหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ ขั้นตอนแรกคือการเริ่มต้นการเดินทางเพื่อเผชิญหน้ากับตัวเอง หยุดเป็นคนที่คาดเดาได้ง่าย หยุดเป็นคนที่ได้มาง่ายเกินไป หยุดแสวงหาการยอมรับในทุกราคา และที่สำคัญที่สุด หยุดเป็นทาสของความปรารถนาของตัวเอง หยุดฉายภาพมันออกไปข้างนอกอย่างสิ้นหวังและไร้การควบคุม จงเป็นนักกลยุทธ์ของจิตวิญญาณ จงเรียนรู้จากทุกการปฏิสัมพันธ์ จงเข้าใจว่าโลกแห่งความปรารถนาคือสนามรบของพลวัตทางจิตวิทยา และถ้าคุณไม่เข้าใจมัน มันจะบดขยี้คุณ ทิ้งให้คุณอยู่ในความผิดหวัง ถูกลืม และไม่เคยได้รับความพึงพอใจ จงจำเป้าหมายสองอย่างที่แยกจากกันไม่ได้ของเรา การปลุกเร้าความปรารถนาอย่างสูงสุดในตัวผู้หญิง และการบรรลุซึ่งการเป็นนายของตนเอง อย่างหนึ่งไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากขาดอีกอย่างหนึ่ง ความปรารถนาของเธอคือเครื่องวัดการเป็นนายภายในของคุณ เปลวไฟในดวงตาของเธอสะท้อนถึงเปลวไฟที่คุณกล้าจุดขึ้นในจิตวิญญาณของตัวเอง เมื่อคุณกลายเป็นผู้ชายที่มีเป้าหมาย มีความลึกซึ้ง มีความยับยั้งชั่งใจ และกล้าเผชิญหน้ากับตัวตนทั้งหมดของตนเอง ทั้งแสงสว่างและด้านมืด ความน่าดึงดูดไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไล่ตามอีกต่อไป มันกลายเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของตัวตนของคุณ รัศมีที่เปล่งประกายออกมาจากจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณคิดต่างออกไป ถ้ามันจุดประกาย แม้เพียงช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจ หรือแสงแห่งการรู้แจ้ง นั่นคือเป้าหมาย ความจริงเชิงกลยุทธ์มักจะน่าอึดอัด แต่มันจำเป็นสำหรับการเติบโต แต่การเติบโตไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันคือการเดินทางที่ต่อเนื่อง และไม่มีใครควรต้องเดินทางคนเดียว บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยหนาม แต่คุ้มค่านี้ นั่นคือเหตุผลที่เนื้อหาเช่นนี้มีอยู่ เราไม่ได้ให้คำตอบที่ง่ายดาย เราชวนคุณตั้งคำถามที่ยาก วิเคราะห์ความจริงอันเปลือยเปล่า และสำรวจมุมมืดในจิตวิญญาณที่สังคมเรียกร้องให้คุณเพิกเฉย หากคุณพร้อมที่จะสนทนานี้ต่อไป หากคุณต้องการดำดิ่งลึกลงไปในจิตวิทยาแห่งอำนาจ ต้นแบบและการเดินทางแห่งการเป็นนายของตนเอง โปรดกดติดตาม และหากคุณไม่เพียงต้องการเป็นผู้สังเกตการณ์แต่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับด้านมืดของตนเอง เพื่อค้นหาความแข็งแกร่งที่แท้จริง เราขอเชิญคุณเข้าร่วม และสนับสนุนช่องที่นำเสนอเนื้อหาเหล่านี้ ที่นี่คุณจะสามารถเข้าถึงวิดีโอวิเคราะห์เชิงลึก การสนทนาส่วนตัวและชุมชนของคนที่มีความคิดคล้ายกัน ผู้ที่เข้าใจว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการควบคุมผู้อื่น แต่มาจากการเป็นนายของตนเอง ตอนนี้การสนทนาเริ่มต้นกับตัวคุณเอง ผมอยากได้ยินจากคุณ ในการเดินทางเพื่อเผชิญหน้ากับตัวเอง คุณพบว่าเสาหลักใดเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเป็นนายของด้านมืดของตนเอง หรือการละทิ้งความต้องการ การยอมรับจากสังคม โปรดแบ่งปันเรื่องราวของคุณ เพราะนี่คือพื้นที่ที่เราจะร่วมกันสำรวจมุมที่ลึกที่สุด และจงจำไว้ว่า ในเกมแห่งความปรารถนา และในเกมแห่งชีวิต ผู้ชนะไม่ใช่ผู้ที่รู้สึกอย่างมืดบอด ผู้ชนะคือผู้ที่เข้าใจ เป็นนาย และกล้าที่จะใช้ชีวิตตามธรรมชาติทั้งหมดของตนเอง ทั้งแสงสว่างและด้านมืด